สวัสดีค่ะ วันนี้ Storyland จะพาเราทุกคนย้อนรอยประวัติศาสตร์ และทำความรู้จักดินแดนศักดิ์สิทธิ์ หรือที่รู้จักกันในนามว่า Holy Land เรื่องราวเริ่มตั้งแต่สมัยยุคแห่งตำนานก่อนคริสตกาลเมื่อประมาณ 1,500,000 ปีก่อน ไล่มาถึงยุคพระคริสต์โมเสกและจนถึงสงครามโลก และมาถึงปัจจุบัน ก่อนอื่นหากชอบช่องของเราช่วยกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือ Holy Land แห่งนี้จัดได้ว่าเป็นสถานที่บริสุทธิ์สูงส่งและเปื้อนเลือดมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว โดยผู้คนมากมายต่างอ้างกันว่าตนเองสมควรได้ครอบครองที่แห่งนี้ เพราะว่าพระเจ้าเป็นคนมอบให้พวกเขา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มีชื่อเรียกหลายชื่อ ไม่ว่าจะเป็นคานาอัล ปาเลสไตน์ จูเดีย หรืออิสราเอลเราจะพาทุกคนย้อนไปดูยุคแห่งตำนานกันก่อน เราจะแบ่งออกเป็นตอนๆนะคะ ภาคที่ 1 ทำความรู้จักดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้มีความสำคัญต่อศาสนา3ศาสนาได้แก่ศาสนายูดาห์ ศาสนาคริสต์ และศาสนา islam และสถานที่ตั้งอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม ดินแดนแห่งอิสราเอล เรามาดูยุคแห่งตำนานกันค่ะจากหลักฐานทางโบราณคดีในหุบเขาจอร์แดนพบว่ามีร่องรอยของมนุษย์อาศัยอยู่ในแถบนี้ตั้งแต่เมื่อราวๆ 1,500,000 ปีก่อน ต่อมาในช่วง 4,500 ปีก่อนคริสตกาล มนุษย์แถบนั้น หรือที่นักประวัติศาสตร์ได้เรียกรวมๆกันว่าเผ่าคานาอันนาย ได้ค่อยๆเปลี่ยนวิถีชีวิต จากการเป็นนักล่ามาทำการเกษตรและปศุสัตว์ จนมาทำเกษตรแบบเต็มตัวในช่วงยุคทองแดง ซึ่งก็ตกอยู่ราวๆ 4,500 ปีก่อนคริสตกาล ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักอับราฮัมเมื่อเรารู้จักยุคแห่งตำนานไปแล้ว อันดับต่อไปก็เป็นบุคคลสำคัญที่เราจะต้องพูดถึง นั่นก็คืออับราฮัม ซึ่งเป็นต้นตระกูลของชาวอาหรับและชาวยิว ฟังดีๆนะคะ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะเป็นต้นกำเนิดของศาสนา การเดินทางของอับราฮัม คราวนั้นมีบุตรชายหนึ่งคนชื่ออับราม เกิดในเมืองเออร์ และชาวแคลเดียน ต่อมาทราวได้นำอับรามและนางซาร่าและโลทหลานชายออกเดินทางจากเมืองเออร์ไปอยู่ที่ฮารานในดินแดนคานาอัน โดยภายหลังทราวเสียชีวิตลง และเมื่ออับราฮัมมีอายุได้ 75 ปี ก็ได้รับการเรียกจากพระเจ้า ให้ไปยังดินแดนที่พระเจ้าจะนำทางอับราฮัมออกเดินทาง พร้อมด้วยนางซาร่าและพาโลทไปด้วย ระหว่างเดินทางได้เกิดการขาดแคลนอาหารขึ้น อับราฮัมจึงได้อพยพเข้าไปในอียิปต์เนื่องด้วยนางซาร่าเป็นคนสวย อับราฮัมเกรงว่าจะถูกฆ่าเพื่อแย่งนาง อับราฮัมจึงบอกคนอียิปต์ว่านางเป็นน้องสาว โดยเหตุนี้นางซาร่าจึงถูกนำไปถวายตัวแก่ฟาโรห์ พระเจ้าจึงทรงทำให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงแก่ฟาโรห์ ฟาโรห์จึงเรียกอับราฮัมมา และได้มอบตัวนางซาร่าและทรัพย์สมบัติให้ อับราฮัมจึงได้เดินทางออกจากอียิปต์และเมื่อออกจากอียิปต์ อับราฮัมได้แยกทางกับโลท เนื่องจากทั้งสองมีฝูงสัตว์และคนรับใช้จำนวนมาก ฝ่ายโลทเลือกเดินทางไปที่ยังลุ่มแม่น้ำจอร์แดน ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองโซโดมและเมืองโกโมรา ฝ่ายอับราฮัมก็เลือกไปอีกทางหนึ่งคือเมืองคีรัตอาบา ซึ่งเชื่อกันว่าอยู่ในบริเวณเมืองเฮโบรในปัจจุบัน และก็เริ่มขยายตระกูลของเขาออกไป พันธสัญญาของพระเจ้า เมื่ออับราฮัมอาศัยอยู่ในที่พำนักนั้น พระเจ้าได้มีพระดำรัสกับอับราฮัมว่ามองดูฟ้าสิ ถ้าเจ้าสามารถนับดาวทั้งหลายได้ ก็นับไป เชื้อสายของเจ้าจะเป็นเช่นนั้น และทรงมีคำพยากรณ์ให้อับราฮัมอีกว่า เจ้าจงรู้แน่เถิดว่า เชื้อสายของเจ้าจะเป็นคนต่างด้าวในดินแดนซึ่งไม่ใช่ที่ของพวกเขา และพวกเขาจะต้องรับใช้ชาวเมืองนั้น ชาวเมืองนั้นจะกดขี่เขาถึง 400 ปี โดยอับราฮัมนั้นมีลูกชายคนแรกคืออิชมาเอล ซึ่งเป็นต้นตระกูลของชาวอาหรับ อิชมาเอลนั้นเกิดจากสาวใช้ชาวอียิปต์ชื่อนางฮากาและอับราฮัม ซึ่งนางซาร่าผู้เป็นภรรยาของอับราฮัมนั้นเป็นหมัน นางจึงยกนางฮากาให้เป็นภรรยาแก่อับราฮัม นางฮากาก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย อับราฮัมจึงให้ชื่อบุตรชายว่าอิชมาเอล เมื่ออิชมาเอลเกิดนั้น อับราฮัมมีอายุได้ 86 ปี ต่อมาเมื่ออิชมาเอลอายุ 13 ปี พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมผู้เป็นบิดาว่าให้ถือสุนัตดังนั้นจึงถือได้ว่าอิชมาเอลเป็นบุตรชายคนแรกของอับราฮัมที่ได้ประกอบพิธีสุนัต ตามที่พระคัมภีร์ไบเบิลระบุไว้ว่าพระเจ้าไม่ได้ให้อิชมาเอลเป็นผู้สืบเชื้อสายของอับราฮัม โดยในหนังสือปฐมกาลกล่าวว่าเมื่อนางฮากาตั้งครรภ์ก็ดูถูกนายหญิงของตน ฮากาและอิชมาเอลจึงถูกขับไล่ออกจากครอบครัว ซึ่งเดิมทีนั้นอับราฮัมหนักใจที่จะขับไล่ทั้งคู่ แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะให้พงศ์พันธุ์ของอิชมาเอลนั้นเป็นพงศ์พันธุ์ใหญ่เช่นกัน นักศาสนศาสตร์บางท่านเชื่อว่าอิชมาเอลคือบรรพบุรุษของชาวเปอร์เซีย แต่ในทัศนะของอิสลาม อิชมาเอลเป็นบรรพบุรุษของชาวอาหรับ และเป็นบรรพบุรุษสายตรงของนบีมูฮัมหมัด ซึ่งในคัมภีร์อัลกุรอาน ปรากฏข้อความในบทที่ 14 ซูเราะห์อิบรอฮิม โองการที่ 35 ว่า บรรดาการสรรเสริญทั้งปวง พึงแด่อัลเลาะห์ผู้ทรงประทานอิชมาอิลและอิชฮัก ให้เป็นบุตรสืบสกุลในยามชราภาพแก่ข้าพระองค์ เพื่อสืบทอดภารกิจและพันธกิจในการเทศนาเตือนสติแก่ลูกหลานอาดัมแท้จริง องค์พระผู้อภิบาลของข้าพระองค์เป็นผู้ได้ยินคำดุอาวิงวอนเสมอ ต่อมาเมื่ออับราฮัมอายุได้ 99 ปี พระเจ้าทรงปรากฏต่อหน้าอับราฮัม และทรงเปลี่ยนชื่อจากเดิม อับรามเป็นอับราฮัม และทรงกระทำพันธสัญญาแก่อับราฮัมว่า นี่คือพันธสัญญาของเรากับเจ้า เจ้าจะเป็นบิดาของประชาชาติมากมาย ชื่อของเจ้าจะไม่ใช่อับรามอีกต่อไป เจ้าจะมีชื่อใหม่คืออับราฮัม เพราะเราให้เจ้าเป็นบิดาของประชาชาติมากมาย เราจะทำให้เจ้ามีพงศ์พันธุ์มากมายยิ่ง เราจะทำให้เจ้าเป็นชนหลายชาติ และกษัตริย์หลายองค์จะเกิดมาจากเจ้า เราจะสถาปนาพันธสัญญาของเราไว้ระหว่างเรากับเจ้า และเชื้อสายต่อมาของเจ้าตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้าให้เป็นพันธสัญญานิรันดร คือเป็นพระเจ้าแก่เจ้า และแก่เชื้อสายต่อมาของเจ้า เราจะให้ดินแดนที่เจ้าอาศัยอยู่อย่างคนต่างด้าวนี้ คือแผ่นดินคานาอานทั้งสิ้นแก่เจ้า และแก่เชื้อสายต่อมาของเจ้า ให้เป็นกรรมสิทธิ์นิรันดร และเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา นอกจากนี้พระเจ้ายังสัญญาอีกว่าจะประทานบุตรชายอีกคนให้กับอับราฮัมอีกด้วย ซึ่งหลังจากนั้นอิสอัคก็ได้ถือกำเนิดขึ้นจากอับราฮัมและนางซาร่า หญิงที่อับราฮัมรักเป็นที่สุด อิสอัคคลอดเมื่ออับราฮัมมีอายุได้100 ปี เมื่ออิสอัคโตขึ้น พระเจ้าก็ทรงลองใจอับราฮัม โดยให้ถวายอิสอัคเป็นเครื่องบูชา และเมื่ออับราฮัมแสดงความไว้วางใจพระเจ้า พระองค์ก็ให้ทูตสวรรค์มายั้งมืออับราฮัม และมอบลูกแกะให้เชือด เพื่อสักการะพระองค์แทนการเชือดลูกตัวเอง พระองค์ยังให้อิสอัคสืบเชื้อสายต่อจากอับราฮัมอีกด้วย โดยอิสอัคมีลูกชื่อว่ายาโคบ วันหนึ่ง พระเจ้าได้แปลงกายมาทดสอบยาโคบด้วยการเล่นมวยปล้ำ พอชนะก็เลยให้ฉายายาโคบว่า อิสราเอล แปลว่าผู้ปล้ำสู้พระเจ้า อันเป็นนามของวงตระกูลสืบมา ต่อมายาโคบมีลูกชาย 12 คน ซึ่งเป็นต้นตระกูลของเผ่าของอิสราเอล 12 เผ่า ซึ่งลูกชายทั้งสองคนของอับราฮัมนั้นมีมุมมองทางศาสนานั้นต่างกันค่ะ โดยอิชมาเอลนั้นเป็นต้นตระกูลของชาวอาหรับ และอิสอัคเป็นต้นตระกูลของชาวยิว โดยคัมภีร์ไบเบิลบันทึกไว้ว่า อับราฮัมนั้นได้สิ้นใจเมื่ออายุได้ 175 ปี เมื่ออับราฮัมเสียชีวิต อิสอัคและอิชมาเอลก็ฝังศพของท่านไว้ในถ้ำมักเปล่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เรามาติดตามกันในตอนถัดไป อันได้แก่ตอนกำเนิดโมเสส ขอบคุณที่รับชมและติดตาม เพราะ Storyland มีเรื่องมาเล่า